เขาสิมาก่อนอยู่ตัวเขาสิมาเอาลูกเขาอยู่เนาะลูกเนาะ
สิมาเอาหยังเนาะลูก
เนาะเนาะแม่สิมาเอาบักหลา ให้เอาบักหลาไปเที่ยวเนาะลูกเนาะแม่ว่าง11 12 13 14แม่ว่าง4 มื้ออยู่มั้งแม่ว่าง 4 มื้ออยู่
บ่ ผู้ใดเอาก็บ่สวงเด้ออย่ามาว่าให้ผู้เอา
เฮ้ย
เฮ้ยเสียอื่นเนาะครับเนาะ
เขาให้ขึ้นได้อยู่แล้วเมื่อไรไปให้พาสปอร์ตไว้เนาะลูกเนาะ เมื่อไหร่จะสร้างในลูกไหน เกี่ยวไอ้เกี่ยววันทูทีบุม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 
ยิ้มละ
ดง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 
บ่อนเขาเฮ็ดโรงเรียน
อันนี้27แมนบ่
เออ
กูว่า
เขาเฮ็ดโรงเรียน
เกี่ยวครับว้าย เกี่ยวครับผมตาเอะ
ยิ้มหน่อยครับลูก
ไอ้ยุ้ย เกี่ยวไอ้ตาตั้งกักเลือกเฮ้ยโอ้ยหนาแมว
ว่าสิใส่หมวกสีเทาให้เด้อว่าหั่นมันบ่เข้ากับชุด
อุ้ยผู้ใดจะบอกกันฮอด ผู้ใดจะบอกกันฮอดเธอนี่ฮะ เกี่ยวครับ ว้า หลายๆเลย ว่าได้กินนะเขาเมื่อนี้เฮ้ยว่าอะไรตำบักหุ่ง ข้าตาสะอ่อนลูก
พี่ พี่ติดตามไปว่านอนบ่เรื่องเงินเขาเอื้อกับอ้ายหลายบาดเลย
เราจะไปได้ล่ะคนเขินพีซี่แก่มเพิ่นว่า
<laughs> อืม